สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามา present งานเรื่อง Museum Siam
Museum Siam ครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร อยู่ถนนสนามชัย แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร
ครับและในการเดินทางสามารถเดินทางได้โดยรถไฟฟ้า BTS MRT รถประจำทาง หรือว่าจะเป็นทางเรือนะครับ ประวัติการก่อสร้าง ตึก Museum Siam หรือตึกกระทรวงพาณิชย์เดิม เป็นอาคาร 3 ชั้นที่สร้างขึ้นในระหว่างปี พ.ศ. 2463 ถึงปี พ.ศ. 2465 ในสมัยรัชกาลที่ 6 ออกแบบโดยมาริโอ มาตันโย สถาปนิกชาวอิตาลี อาคารจะมีมุก 3 มุก โดยมุกกลางทำหน้าที่เป็นทางเข้าและโถงบันได ส่วนมุกข้างยื่นออกมา จะมีรากฐานเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก และมีการป้องกันความชื้นด้วยแผ่นคอนกรีตหนา 5 เซน โครงสร้างมีทั้งเสาคอนกรีตขนาดเล็ก และผนังรับน้ำหนัก โดยก่ออิฐ2ชั้นเพื่อป้องกันความร้อนและเสียง หลังคาเป็นแบบปั้นหยามุงกระเบื้องว่าว และมีหลังคาแบนเพื่อป้องกันน้ำรั่วซึม อาคารมีรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบเรเนซองส์โดยที่ชั้น 2 จะมีความสูงมากกว่าชั้น 1 และชั้น 3 มีฝ้าเพดานที่แตกต่างกัน โดยชั้น 1 ใช้ฝ้าปูนทรงพีระมิดชนิดพิเศษ และชั้น 2 ใช้ลวดลายไม้สวยงาม
รูปแบบทางสถาปัตยกรรม บริเวณโดยรอบส่วนแรกจะเป็นลานมิวเซียมที่เป็นลานกว้าง ถัดมาจะเป็นห้องนิทรรศการชั่วคราว แล้วก็จะเป็นลานกบแดง และลานนิทรรศการที่เชื่อมไปยังห้องนันทการ กับลานอัฒจันทร์และห้องอเนกประสงค์ ส่วนตัวอาคารจะก่อด้วยอิฐปูนฉาบ สามชั้น และทาสีเหลืองอ่อน รูปแบบสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิก ผังเป็นรูปตัว E ออกแบบให้มีระเบียงในส่วนด้านหน้าของอาคาร และมีโถงบันไดอยู่ตรงกลางอาคาร และมีบันไดกับห้องน้ำที่ปีกอาคารทั้งสองฝั่ง
อาคารกระทรวงพาณิชย์ ออกแบบตามแนวสถาปัตยกรรมคลาสสิก โดยผสมผสานวัสดุ โครงสร้างสมัยใหม่ เน้นความแตกต่างระหว่างชั้นอาคาร โดยใช้คิ้วบัวตามคานระหว่างชั้นล่างกับชั้นสอง และเสาเกตสูงที่ผสมผสานสองชั้นและสามเข้าด้วยกัน แสดงฐายานุศักดิ์ของผู้ใช้อาคาร ซึ่งแบ่งเป็นชั้นล่างสำหรับบ่าวไพร่หรือร้านค้า ชั้นเกียรติยศสำหรับเจ้าของวัง และชั้นใต้หลังคาสำหรับบ่าวไพร่ด้านหน้าอาคารที่ออกแบบโดยนายมาริโอ ตามายาโน สะท้อนการดัดแปลงมาจากแบบคลาสสิก อาคารหลักที่ใช้ในจัดนิทรรศการ เรียงความประเทศไทย เคยเป็นอาคารกระทรวงพาณิชย์ สร้างขึ้นในปี 2463 ในรัชกาลที่ 6 โดยมีพระราชโองการให้รวมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับพาณิชย์ และตั้งการกระทรวงพาณิชย์ใหม่ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระจันทานุฤนาถ ได้โปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีคนแรก พิพิธภัณฑสถานแห่งใหม่เน้นการสร้างประสบการณ์และพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งแรกที่ออกแบบเพื่อมากระตุ้นตั้งคำถามและการค้นหาความรู้ด้วยตนเอง ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อเน้นปฏิสัมพันธ์ระหว่างนิทรรศการและผู้ชม โดยมีการจัดแสดงที่ผู้ชมสามารถสัมผัสและมีส่วนร่วมผ่านประสาทสัมผัสทั้งหก นอกจากนี้ ยังใช้การเล่าเรื่องผ่านตัวละครเพื่อนำเสนอเนื้อหาจากอดีตถึงปัจจุบัน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศไทย เพื่อให้ผู้ชมค้นหาคำตอบเราคือใคร และความเป็นไทยคืออะไร
รายละเอียดการตกแต่งภายในนะครับ พื้นจะเป็นพื้นไม้เข้าลิ้น ส่วนประตูหน้าต่างจะเป็นไม้สัก ตอนบนจะเป็นเกล็ดไม้เรียบๆ ไม่มีลาย หรือเครื่องตกแต่งใดๆ ส่วนฝ้าเพดานทั้งฝ้าจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก วางบนเพดานไม้ ส่วนเสาด้านในอาคารจะมีเสา3รูปแบบ ชั้นล่างจะเป็นเสากลมแบบทัดกัน ชั้นที่2จะเป็นเสาแบบไอโอนิกของสกามอสซี่ และชั้นที่3ครับจะเป็นเสาคู่สี่เหลี่ยมคล้ายของเสาโอเบลิสก์
สภาพแวดล้อมของอาคาร Museum Siam เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงวัฒนธรรมประวัติศาสตร์และตัวตนของคนไทยในรูปแบบทันสมัยและน่าสนใจ อาคารมีการออกแบบผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมโคโลเนียลและพื้นที่จัดแสดงร่วมสมัย โดยภายในมีโครงสร้างเรียบง่ายแต่ดึงดูด มีแสงธรรมชาติส่องถึง และใช้เทคโนโลยีทันสมัย เช่น ระบบ interactive และมัลติมีเดียเพื่อสร้างประสบการณ์ที่หลากหลายให้กับผู้ชม พื้นที่จัดแสดง มีการเปลี่ยนธีมตามช่วงเวลา นอกจากนี้ยังมีร้านกาแฟ ร้านขายของที่ระลึก และพื้นที่พักผ่อนให้ชมวิว สวนรอบนอกที่รื่นรมย์ทำให้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่น่าสนใจและมีเสน่ห์ ก็จบไปแล้วสำหรับการ present รายงานเรื่อง Museum Siam ในวันนี้ กลุ่มพวกเราขอขอบคุณครับ